สวัสดีทุกๆคนในช่อง MarkkiStory ตอนนี้เราอยู่กันในช่วง รื้อมาเล่า โดยวันนี้ผมจะพาทุกๆคน ย้อนเวลากลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และนี่คือเรื่องแปลกประหลาด ใครจะรู้ล่ะครับว่าครั้งหนึ่ง เคยมีหมี ที่อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ ยังเกิดเรื่องเมาคลียังไงอย่างนั้นเลยครับ นั่นก็คือ ตำนานวอยเทค ลูกหมีกำพร้าสู่สิบโทแห่งกองทัพโปแลนด์ วอยเทคเป็นหนึ่งในเรื่องจริงที่ทั้งอบอุ่นและน่าทึ่งที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องราวของลูกหมีสีน้ำตาลกำพร้าที่กลายเป็นสิบโทของกองทัพโปแลนด์ จุดเริ่มต้นของตำนานหมีน้อย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทหารโปแลนด์กลุ่มหนึ่งซึ่งถูกส่งออกจากไซบีเรีย ระหว่างเดินทางผ่านอิหร่าน ได้พบกับลูกหมีสีน้ำตาลตัวน้อย ที่ถูกเด็กเปอร์เซียขายให้ เพราะแม่ของมันถูกยิงเสียชีวิต พวกเขาสงสารและตัดสินใจซื้อลูกหมีมาเลี้ยง ตั้งชื่อให้ว่าวอยเทค ซึ่งในภาษาโปแลนด์แปลว่า นักรบที่เปี่ยมด้วยความสุข วอยเทคในค่ายทหาร วอยเทคเติบโตในค่ายทหารท่ามกลางเหล่าทหารโปแลนด์ กินทุกอย่างที่ทหารกิน ตั้งแต่ผลไม้ ขนมปัง ไปจนถึงเบียร์และบุหรี่ ซึ่งมันจะถือไว้ในปาก แต่ไม่สูบจริงๆ มันชอบอาบน้ำกับเพื่อนทหาร และเล่นมวยปล้ำกับพวกเขาอย่างขี้เล่น จนกลายเป็นขวัญใจประจำหน่วย การเข้าประจำการจริง เมื่อกองทัพโปแลนด์จะเคลื่อนพลไปยังแนวรบอิตาลี วอยเทคไม่สามารถขึ้นเรือได้ เพราะสัตว์ไม่ได้รับอนุญาต ทหารจึงแก้ปัญหาด้วยการ บรรจุวอยเทคเข้ากองทัพอย่างเป็นทางการ ออกเอกสารให้มันเป็นพลทหารวอยเทค มีหมายเลขประจำตัวและเงินเดือน เป็นอาหารแทนเงินเหมือนทหารจริงๆ วีรกรรมในสมรภูมิ ในยุทธการมอนเตคาโซ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ วอยเทคได้แสดงความกล้าหาญเมื่อมันเห็นทหารกำลังขนกล่องกระสุนใหญ่ มันก็ลุกขึ้นช่วยแบกกระสุนปืนใหญ่หนักกว่า สี่สิบ ปอนด์จากรถไปแนวหน้าโดยไม่ทำหล่นเลย เหตุการณ์นี้ทำให้มันกลายเป็นตำนานแห่งกองทัพโปแลนด์ที่สอง ภายหลังหน่วยของวอยเทคได้ใช้ตราสัญลักษณ์รูปหมี แบกกระสุนปืนใหญ่เป็นตราประจำหน่วยเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา บั้นปลายชีวิต หลังสงครามจบ วอยเทคถูกส่งไปยังสวนสัตว์เอดินบะระที่สกอตแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บรรดาทหารเพื่อนเก่ามักจะแวะไปเยี่ยมมัน นำเบียร์ไปให้ และเรียกชื่อมันจากนอกกรง วอยเทคจะรีบเข้ามาทักทายเสมอ มันมีชีวิตอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งอายุยืนยาวมากเลยนะครับ